ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มต้นการทำธุรกิจ Amway นะครับเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเงินเพียงแค่ 900 บาทนะครับแล้วสิทธิพิเศษนะครับที่เพื่อนจะได้รับนะฮะนอกจากที่ได้ใช้สินค้าราคาสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆยังมีโอกาสที่ได้ใช้สินค้านะครับเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้นะครับและยังมีโอกาสได้สะสมนะครับคนใช้สินค้าเพื่อจะคืนเป็นรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ยนะครับนอกจากใช้สินค้าที่เป็นราคาสมาชิกแล้วนะครับคนนะครับทุกคนเนี่ยยังได้มีเรียกว่าประกันชีวิตนะครับทุนมูลค่า 100,000 บาทนะครับที่ Amway มอบให้กับเราได้ด้วยนะครับอีกทั้งนะครับยังเป็นโอกาสนะครับที่ท่านเองนะครับยังได้มีโอกาสนะสามารถสร้างชีวิตนะครับสร้างธุรกิจนะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อีกหลากหลายมิติได้ด้วย
สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังอยากซื้อสินค้าแต่ว่ายังไม่ได้อยากทำธุรกิจแพรอยากจะบอกว่าการสมัครเป็นสมาชิกก็ดีเหมือนกันนะข้อแรกเลยนะคะคุณจะได้รับสินค้าในราคาสมาชิกค่ะได้ซื้อสินค้าราคาสมาชิกข้อที่2เลยนะคะได้รับคะแนนแอมพัทสะสมค่ะแพรขอบอกตรงนี้เลยนะคะปังมากคุณจะได้รับคะแนนแอมพัทตลอดการเป็นอายุสมาชิกไม่มีวันหมดอายุค่ะข้อที่3นะคะคุณจะต่ออายุสมาชิกหรือสมัครนะคะคุณจะได้รับคะแนนแอมพัทนะคะฟรีไปทันที300คะแนนนะคะ4ค่ะคุณจะได้นิตยสารวารสารแอมนิวค่ะ5ข้อนี้นะคะแพรชอบมากๆเลยนะคะคุณจะได้รับการตรวจวิเคราะห์สุขภาพผิวนะคะแล้วก็สุขภาพความงามนะคะข้อนี้นะคะเด็ดมากๆเลยพร้อมรับคำปรึกษาฟรีค่ะทั้งหมดที่แพรพูดมานี้นะคะในราคาเพียง100 บาทเท่านั้นค่ะ
เราก็ได้ฟังไปแล้วนะครับว่าถ้าสมัครแบบสมาชิกได้อะไรบ้าง สมัครแบบนักธุรกิจได้อะไรบ้างสำหรับท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะสมัครเป็นอะไรดี แอมเวย์ก็มีสินค้าคุณภาพมากมายให้เราสามารถเลือกซื้อได้ โดยที่เราไม่ต้องสมัครสมาชิกครับ แต่ถ้าทำเชียร์นะครับ สมัครไปครับ คุ้มมาก